จะพาข้าวเหนียวเที่ยวข้างนอกบ้านค่ะ ก็เลยมาซ้อมให้เขาใส่ไอ้นี่ก่อน <laughs> แต่ว่า พอเขาใส่แล้วเขาเดินไม่เป็น น้องอีกสักพักมั้งคะน้องคงชิน พี่ก็เจ้าเป็นกำลังใจให้น้องเลยเหรอ ข้าวเหนียว เดินเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่พาไปเที่ยวแล้วเนี่ย เดินไม่เป็นเลยอ่ะลูก <laughs> เดินไม่เป็นเลย เดี๋ยวก็ชินจะได้ไปเที่ยวกันลูก เดี๋ยวหนูก็ชิน เราจะได้ไปเที่ยวกัน